แต่ว่ายังไม่ดูทั่วดูแค่บางจุด
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ไหม
ไหนทุกคนเลยเจอทุกคน คนเลยเจอทุกคนเลยเจอจริงเหรอใช่อัญมณีเปล่า มันใช่ไหม รถเป็นไร ใช่เปล่า ขอดู ใต้รากไม้เหรอ
เนี่ย ใบไม้ปิดไว้เยอะมากเลยเห็นปะ
อ๋อมันขุดออกมาคุยออกมาเหรอ
เออเนี่ย
เฮ้ย ทุกคน
หลายเม็ดเลย7 เม็ดเนี่ย
ใช่ครบ7นับก่อนเอามาดูก่อนคนเจอแล้วทุกคนเจอแล้ว เจอจริงนะทุกคนเจอจริงนี่เลยกำลังล้างอยู่พี่เจอปะ7 เม็ดปะ
ใช่ใช่
นี่ไงอัญมณี7 เม็ดทุกคน7 4 7 เม็ดนะทุกคนนะหลายสิบปีไหมเหรอ เป็นเกือบ100 ปีเปล่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะและตอนนี้ผมกับเล็กก็กำลังจะเดินทางเข้าไปบริเวณต้นไทรยักษ์
พาไปเรื่อย
ต้นไทรที่เราเคยไปเจอแม่หญิงว่าแม่ใหญ่ของหมู่บ้านลึกลับ
ใช่
เป็นแม่หญิงที่เคยให้ตังหูใช่ป่ะเล็กเป็นตังหูสี
ใช่ตั้งหวย แต่
ทองทองแดงๆนี่พี่
ตอนนี้พวกเราเอาไปให้เจ้าตัวบุญช่วยเจ้าบุญช่วยเก็บหมดแล้วเพราะว่าเราไม่อยากเก็บไว้เองรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยพี่ก็เลยนำของมีค่าทุกอย่างที่เรามีนะ
เก็บหมดละ
เรานำไปให้
ที่ได้จากเมืองลับแลเมืองบาดาลเนี่ยทุกคน
เจ้าบุญช่วยเก็บไว้เพื่อความปลอดภัยของเราแล้วก็เพื่อจะของเงินจะได้ปลอดภัยด้วย
ใช่อีกอย่าง
ก็ผมก็ไว้ใจเจ้าบุญช่วยนะ
พวกเราก็ไม่อยากเสี่ยงนะเพราะว่าถ้าเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยเผื่อว่าญาติพี่น้องเข้ามาห
อืม
รือว่าใครมาแล้วเกิดอันตรายเงี้ย เขาไม่ไว้ใจไม่ใช่ว่าจะกลัวเขาจะเอาไปนะกลัวคนที่ คนจะซวยนะเผื่อมีคนเข้ามากระทันหันแล้วก็คนอยู่กับเราเนี่ยจะเดือดร้อนไงทุกคน
อืม
โอเคทุกคนวันนี้เราสองคนมีภารกิจนะ จะไปเอาอัญมณีจะไปดูอัญมณีที่เหลือที่
ที่เหลืออยู่
เจ้าบุญช่วยบอกมาพิกัดนี้ทุกคนอยู่ตรงต้นไทรยักษ์ตรงนั้นซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่เจ้าบุญช่วยบอกว่ามีแน่ๆเพราะว่าเจ้ากอลัมเคย
ใช่ ใช่
เอามาฝากไว้ที่นี่แล้วแม่หญิงก็ยังเหมือนไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่าแม่หญิงนะเพราะแม่หญิงก็ล่วงลับไปนานแล้วทุกคนนะ
อืม
ตอนนี้ไม่รู้ไปเกิดหรือยังทุกคน เราได้แค่ตั้งหูท่านไว้แต่ท่านยังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าไปผุดไปเกิดแล้วหรือว่ายังวนเวียนอยู่แถวนั้นนะทุกคนนะไปฝาก
ใช่
PFC ที่ดูคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้เราด้วยนะครับผม เดินทางไปดูต้นไทรดีกว่าทุกคน
ไป
ไปทุกคนนะตอนนี้ก็คิดว่าอีกไม่ไกลใกล้ถึงแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมมองเห็นบริเวณหมู่บ้านลึกลับละมองไปเห็นหลังคา นู่นเจอทางหลังคาเนี่ย เดี๋ยวเดินมาอีกไม่ไกลนะก็น่าถึงต้นไทร ต้นไทรนะถึงก่อนใช่ป่ะเล็ก
เนี่ย
เฮ้ยถึงแล้ว เฮ้ยทุกคนถึงแล้วทุกคน เร็วมาก
ต้นใหญ่มากเลย
จริง
แบบ
นี่เราอยู่ระยะไกลมองไปยังรู้สึกว่ามันใหญ่มากเลย
มันเด่นมาก
แค่ถ้าแบบ ถ้าไม่กลัวสักอย่างถ้าไม่มีอะไรนะน่าสร้างบ้านต้นไม้ข้างบนนะ
โอ้ไม่กล้าสร้าง
กิ่งแม่งเยอะจัดเลยนะ
ไม่นอนอ่ะจริง
ถ้าสร้างคงจะไม่ให้หลับไม่นอนก็คงจะสร้างไม่เสร็จแล้วแหละ อาจจะพังถล่มก่อน ตอนนี้ผมไปก็มาถึงจุดหมายคือต้นไทร ที่อย่างที่บอกฮะเราเคยเจอแม่หญิงว่าแม่นางแม่หญิงใหญ่ที่นี่ ก็เป็นแม่หญิงที่ผู้ปกคุมเมื่อหลายสิบหลายร้อยปีก่อนหรือเปล่า ปกครองจุดนี้พี่
อาจเป็นแม่ทัพที่คอยดูแลหมู่บ้านก็ได้
พี่ครับ เงียบมากเลยครับ ทำไมวันนี้หมู่บ้านตรงข้ามไม่มีเสียงใครพูดคุยกันเลย คนจะไหม
ทำไมที่เจอตังหูนะเรา เดินไปข้างหลังเราไปขุดเจอนะ
ใช่
ด้านหลังนี้จะเป็น ที่ฝังตังหูอยู่ข้างหลังแต่ว่า เราเอาออกมาละ
ตรงนั้นมั้ยจำไม่ผิดอะ ซอกมาอย่างนั้นทุกคนนะ ไม่รู้ว่า มันจะมีหรือเปล่าอย่างที่เจ้าบุญช่วยบอกว่าอัญมณี ที่ได้พูดกันมาเนี่ย หรือจะเป็นแค่ ข่าวลือเจ้าบุญช่วยก็ฟังมาอีกทีหรือเปล่า เนาะก็ไม่แน่นะ
เดี๋ยววันนี้ ถ้าเราเจออัญมณี เราจะเข้าไปในหมู่บ้านนี้นะ เพื่อจะไป หาน้องชายน้องชายออกมาหาเราแล้วก็ อาจจะให้ นำอัญมณีเนี่ย ไปคืนเมืองลับแล
ใช่
ส่วน จะให้เจ้าบุญช่วยไว้ที่หลัง อาจจะให้คนลับแลได้เห็นก่อน
ก็คือเจ้าบุญช่วยไว้ใจเราอยากให้เรามาอย่างเงี้ยก็มันเขาไม่ว่างมาทุกคนนะกิจงานอะไรสักอย่างผมไม่รู้นะแต่เขาบอกให้เรามาเองได้มาที่ต้นไทรที่เดิมที่เราเคยมาคนเงี้ย
ใช่
เขาถามมารู้จักต้นไทรต้นนั้นไหมในหมู่บ้านลึกลับ เราบอกรู้จักปุ๊บบอกนั่นแหละ อัญมณีอีก7 เม็ดอยู่ที่นั่นเขาว่าเงี้ย
แต่เจ้าบุญช่วยไม่มากับเรานะ
ติดงานไง
จะมีไหมอะจะหาโรงเรียนก่อนนะ
ลองหารอบๆดูแล้วเผื่อเจอไม่เจอไม่รู้ทุกคนจะขอเราของมาขอมาเพื่อความสบายใจของเจ้าบุญช่วยด้วยไง คือถ้ามันได้ครบ ทั้งหมดกี่เม็ดนะ21 เม็ดเหรอ
เฮ้ยหลายตัวเลยวะ
21เม็ด 7 7 7 7 7 3 21 ใช่
มันทำรังมันคล้ายๆผึ้งอะ
อ๋อเออมันอยู่ตามต้นไม้ รังมันสวยมากนะรังมันเหมือนแบบ สร้างขึ้นมา
เพื่อ เป็นช่องเข้าแบบโดยตรงอะ ต้นใหญ่มากพี่นะต้นนี้
เดี๋ยวหาดูก่อนไป หาดูรอบๆก่อน
โอเค
เผื่อจะฝังอยู่ใต้รากไม้หรือเปล่าไม่รู้ว่ากี่สิบปีแล้ว
อืม
จะมองเห็นหรือเปล่าโดนพวกดินพวกรากไม้กลบกลืนหรือเปล่า นะ
อืม โอ้ไก่ร้องเพราะมากอะ ฮะ วันนี้ผมกับใหญ่ มาตามหาอัญมณีที่เหลืออีก7 เม็ดที่ยังหาไม่เจอทุกคนนะ ไม่รู้ว่า อยู่ไหน ผมคิดว่านะ เจ้าบุญช่วยบอกว่าอยู่ตรงต้นไทร ในหมู่บ้านลึกลับมันก็มีแค่นี้ต้นเดียว ต้นนี้ต้นเดียว ไม่มีต้นอื่นแล้วทุกคนนะ แต่ผมพยายามหามองว่ามันอยู่ตรงไหน ใต้ดินหรือตามซอกไม้ เจอไหมล่ะ ที่ผมขอตั้งกล้องก็เดินหาอยู่นะพี่นะ เจ้าบุญช่วยบอกว่าให้เราเดินหารอบๆพี่ ลองเอาไม้ขี้เกียจเดินหารอบๆดู เจอไหมอ่ะ
ในน้ำเหรอวะ จะมีเหรอ
ไม่เจอทุกคน
ไม่รู้ว่าเจอเจ้าบุญช่วยบอกหรือเปล่านะทุกคนนะอาจจะไม่มีก็ได้พี่ ลองหาดูในน้ำนะ
อืมหาน้ำ
ข้างๆน้ำอ่ะ
ดูรอบอย่างเมื่อกี้
ดูแล้วแต่ว่ายังไม่ดูทั่วดูแค่บางจุด
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
ใกล้ไม้นี่
ไหนไหนไหนทุกคนเลยเจอทุกคน คนเลยเจอทุกคนเลยเจอจริงเหรอใช่อัญมณีเปล่า มันใช่ไหม รถเป็นไร
เฮ้ยโอ้ใช่นะ
ใช่เปล่า ขอดูขอดูขอดูก่อนขอดูก่อน ใต้รากไม้เหรอ
เนี่ย ใบไม้ปิดไว้เยอะมากเลยเห็นปะ
อ๋อมันขุดออกมาคุยออกมาเหรอ
เออเนี่ย
เฮ้ย ทุกคน
ใส่เม็ดเลย7 เม็ดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครบเจ็ดนับก่อนนับก่อนเอามาดูก่อนคนเจอแล้วคนเจอแล้ว คนเจอแล้วเจอจริงเจอจริงทุกคนเจอจริง เฮ้ยอยู่ลึกปะเล็ก
มันก็เอาใบไม้บังไว้
คือมันโดนพวกใบไม้ทับถมไว้ใช่ไหม
ใช่
พี่นี่ใต้รากไม้นี่ใต้โพรงไม้ทุกคนใช่ไหม เหมือนมันอยู่นานแล้วโพรงไม้มันปิดขึ้นมาเรื่อยๆใช่ป่ะ
ใช่
นี่คือไม่มีใครสังเกตคือไม่เห็นนะเพราะอยู่ใต้โพรงไม้ไม่มีใครสังเกตว่ามันมีจริงๆทุกคน อยู่ไกลอะอยู่ลึกเหรอ
อืม
ไม้เขี่ยใช่ไหม ครบไหม พี่ใต้โพรงไม้พี่ เฮ้ยอะไรวะใช่เหรอวะ ไม่ได้เหรอ
อีกนิดนึง
อีกกี่เม็ดอะ
นิดนึง
เฮ้ยผมตื่นเต้นมากพี่ตกใจมากครับอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้จริงๆทุกคนเนี่ย ไม่คิดว่าเจอจริงนะทุกคน นี่วะ ผมพยายามหันมองบ้านฝั่งตรงข้ามว่ามีใคร มาเจอหรือเปล่ามีใครมาแอบมองหรือเปล่า ครบป่ะครบป่ะครบ7ป่ะครบ7เม็ดนะ บางน้ำบางน้ำทุกคน เจอจริงนะทุกคนเจอจริงนี่เลยกำลังล้างอยู่พี่เจอป่ะ7 เม็ดป่ะ
ใช่ใช่
นี่ไงอัญมณี7 เม็ดทุกคน7 4 7 เม็ดนะทุกคนนะเป็นของที่คนลับแลให้เจ้ากอลัม ดูแลไว้แต่มันกลับมา แยกตัวออกมาแล้วก็ให้มันไปแบบแยกตัวไปซ่อนเป็นจุดเป็นจุดนะทุกคนนะเหมือนมัน
ฉลาดมากนะ
พยายามจะ ไม่ให้ใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนบ้างแต่ มันเสียท่าเจ้าบุญช่วยบุญช่วยก็รู้ได้นะเคยรู้มาก่อนเรื่องนี้เจ้าบุญช่วยก็เลยไม่พลาดนะ
มันเริ่มหมองเลยวะ
นานไงโอ้โหมันหลายสิบปีไม่เหรอ เป็นเกือบ100 ปีเปล่า
อืม
สว่างมากเลยสวยมากเลยนะทุกคน ไม่มองอะก็ว่าสวยนะ พี่ใช่ไหม
7 เมตร 7 สี
ใช่ สวยมากพี่สวยมาก เฮ้ยน่าเชื่อจะอยู่ที่นี่จริงทุกคน แล้วก็มันอยู่ใต้รากไม้ที่แบบว่าค่อนข้างกันลึกนะเล็กเปิดออกมาแล้วคุยดินออกมาด้วยทุกคนอยู่ใต้ดินนะ พยายามหาจุดที่มันซ่อนแบบ ยังไงอะลึกๆอะทุกคน
เอาไง
เดี๋ยวเราจะ
เดินทางไปที่หมู่บ้านนี้ต่อ เพื่อจะไปรอให้น้องชายออกมาหาว่า เอาอัญมณีไปคืน ครับเลย นะ
ใช่
เราอาจจะค้างนี่เลย
คืนนี้เหรอ
กลับเช้า
เอาของมาเผื่อใช่ปะ
ใช่ค้างนี่เลย
พี่ๆครับเดี๋ยวเราจะค้างที่นี่กันเพื่อ มารอน้องชายก็เราจะ นำอัญมณี7 เม็ดนี้ ให้น้องชายฝากไปคืนคนลับแลแล้วก็ฝากไปบอกเจ้าบุญช่วยด้วยว่าเราเจออัญมณีอีก7 เม็ดสุดท้ายแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะ ถ้าเราได้ครบไวมันก็ดีอะเขาจะสบายใจว่าของเขาไม่ได้หายไปไหนยังอยู่
แล้ว ไอ้กอลัมน์เนี่ยมันเอาไปฝังไว้ทั่วเลยทุกคนนะฝังไว้ทั้งหมด3ที่
สถานที่ป่าดิบชื้นที่เราไปโอ้โหก็น่ากลัวมากตรงนั้นนะลึกมากนะป่านั้นที่มันไปซ่อนไว้อะ คือมันทำไงก็ได้เพื่อไม่ให้ใครเห็นแบบ ให้มันอยู่จนแบบว่าจะมี คำสั่งให้ไปเอามาอีกทีอะแต่มันโดนจับไปก่อนเพราะว่ามันทำผิดกฎนะ งั้นต่อไปข้ามทางนู้นเลยเหรอหรือว่าไงหรือว่า ดูสถานการณ์ก่อนเราจะข้ามไปตอนนี้ไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่า ถ้าเราข้ามไปสุ่มสี่สุ่มห้าเขาคิดว่าเรามาแบบแปลกๆหรือเปล่า
เข้าดีกว่าแล้วก็
เพราะเราไม่ได้มาทางปกติไง
ท้ายเขาไปเอาน้องชายแล้วเขาคุยเขาไม่ทักคุยกับเขา
ทุกคนเดี๋ยวเราไปในหมู่บ้านลึกลับกันทุกคนนะครับผมเดินทางไปต่อเลยพี่ๆรอชมต่อนะครับเพิ่งไปไหนนะครับผมไป ไปทุกคน เดินทางไปที่หมู่บ้านลึกลับนะ หรือว่าเป็นหมู่บ้านแห่งสายหมอกนะทุกคนตั้งว่าหมู่บ้านสายหมอกเท่าไหร่
ใช่
หมู่บ้านแห่งสายหมอกทุกคนตอนนี้ทุกคนจะไหมหมอกลอยฟุ้งเลย
หมอกภูเขา
จนด้านหลังหมู่บ้านเป็นภูเขานะ
เงียบสงบมาก
ใช่ คือถ้ามองไปจะเห็นภูเขาแล้วก็มีหมอกที่ลอยฟุ้งอยู่ข้างบน ไม่รู้ว่าอากาศมันแปลกๆนะเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าที่นี่ ก่อนเราเข้ามาคือแสงแดดจ้าสว่างไสวนะ เข้ามาถึงนี้ดูแปลกๆวันนี้ ฟ้าครึ้มเมฆทึมมาหมดเลย
ขุดร่องเพื่อปลูกผักนะร่องผัก
นี่เหมือนเป็นผักสวนครัวส่วนไว้ทานเองไม่ต้องซื้อทุกคนนะ เพราะคนที่นี่เขาไม่ค่อยติดต่อกับโลกภายนอกเลย แทบจะไม่ติดต่อด้วยซ้ำไป ผักบุ้งนี่ผักบุ้งเหรอ
ครับ ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมังโจดีครับ
อามีเหรอ
คนดูดิ เฮ้ยใครวะเล็ก เฮ้ยใครวะคนใหม่เหรอ
อะไรอ่ะ
อ๋อมียัง อ๋อมีของยาวอ๋อ เรียกใครอะ
แข่งกัน ดูนะ บอกน้ำสวยมากวันนี้ไปแข่งแล้วนี่
ใช่เหรอ
เนี่ยผมไปดูเนี่ยเขาบอกไปดูน้ำสวยมาก
เขาสื่อสารทั้งไทยทั้งกะเหรี่ยงนะคนนี้เขาพูดได้คนเนี้ย
ไปเขาอยู่
ลุงโจดีครับเพื่อนโอ้ยเพื่อน อ๋อดูหลาน อากาศดีจัง ลมพัดเย็นเย็น นี่มาหมู่บ้านลึกลับนะทุกคนนะหมู่บ้านแห่งสายหมอก
สวัสดีครับ นี่กำลังปอกขนุนนะ
อ๋อ สวัสดีครับตัวเล็ก เพื่อนสวัสดีเพื่อน
เออวันนี้
อ๋อนี่กำลังทำขนุนนะทุกคนขนุนที่เขาปลูกเองนะ นี่ เจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็ก อยู่ข้างยายตลอดเวลาทุกคนนะไม่ทิ้งห่างไปไหนเลยนะ รักยายมากคนนี้ โอ้โหขนุนขนุน
เอามาบ้างทุยอ่ะ
เออ
อ๋อ
มันดีไง
โอ้
อ๋อทุยอังคิดเหรอโอ้ย ผมเพิ่งรู้ว่าหมามันกินขนุนได้พี่
เหลือเชื่อ
เออ
ไม่ทำไม่เปียส้มเปีย ลูกใหญ่เบ้อเลอเลย เสียหมดไม่ได้กิน กินไม่ได้
เดี๋ยวเราดูน้ำให้เอามือนะ
นี่ต้นทุเรียนก็มีนะ เสียงอะไรวะเล็ก
เหมือนมีบางอย่างแบบเสียงดังมากเลย
ร้องโอดอวน เหมือนไม่เสียงเหมือนวัวมันเหมือนแพะเหรอ
เออเนี่ยแบบนั้นก็เลย
เราผูกเป็นนอนที่เดิมไหมล่ะ
ได้
ตรงริมน้ำแล้วก็ร้องชายแล้วก็อาจจะ ขออนุญาต คุณลุงขอค้างคืนที่นี่ป่ะ
ใช่
ทุกคนเราขออนุญาตคุณลุงนะ ขอพักแรมที่สักคืนหนึ่ง
วันนี้อยากเจอลุงท่านนั้นนะ
ที่
หมู่บ้าน
อยู่เหรอ
อยู่
โอเคเราไป นั่งคุยเขาเหมือนเดิมแล้วก็ทุกคนครับหมู่บ้านแห่งนี้ทุกคนก็หลายคนรู้จักกันดีนะแต่บางคนก็ยังไม่เคยดูก็สามารถมาเข้ามาดูกันได้แล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่เราเคยมาถ่ายที่นี่ได้ทุกคนว่ามีประวัติเป็นมาไง
อืม
นะทุกคนนะเดี๋ยวจะ อธิษฐานผ่านแหวนแล้วก็ บอกให้น้องชายมาหาเราที่หมู่บ้านแห่งนี้ทุกคนพี่ๆครับ คลิปนี้คงจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่ๆครับรอติดตามคลิปต่อไปเราจะเข้าไปนั่งคุยกับคุณลุงในบ้านนี้แล้วก็ถามว่าเขาไปไหนมาเพราะว่าก่อนนี้เรามาก็ไม่เจอเขาเลยนะ
อืม
ไม่รู้ว่าเขาไปไหนยังไงทุกคนนะ โอเคทุกคน เอายายเด็ดผักสวนครัว
อืม
อ๋อ นี่แล้วตรงนี้โล่งมากเลย
มาซ่าเหรอ อืม
อ๋อนี่เขาเด็ดผักนะทุกคนนะไอ้เด็ดใบมะกรูดเหรอ
อืม
อ๋อ ตัวเล็กก็ติดตามยายมากนะตรงนี้โล่งมากเลย ทำเป็นที่สะอาดสะอ้านมากอะ
ใช่ครับเรียนเลย
สุดยอดเลยทุกคนยอมรับเลยว่าสะอาดจริง เดี๋ยวยังไงก็รอชมคลิปต่อไปนะเราจะพักแรมที่นี่กันคืนนี้แล้วก็จะให้พี่ดูบรรยากาศรอบๆที่นี่เป็นไงบ้าง
รอคืนอัญมณีอัญมณี
ก็เป็นกำลังใจพี่แฝดพาไปเรื่อยทีทุกคนนะครับขอให้น้องออกมาหาเราแล้วก็ มา รับอัญมณีทั้ง7เม็ดกลับไปสู่เมืองลับแลเพราะว่าตอนนี้ครบแล้วทุกคนนะ
อากาศสดชื่นมาก
คิดว่าพระราชาน่าสบายใจขึ้นเยอะนะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ที่นี่ มีสมาชิกเพิ่มขึ้นคือลุงคนเมื่อกี้ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
อืม
ไม่รู้ชื่ออะไรนะเราไม่ถามชื่อ มาเพิ่มเข้ามาอยากรู้ว่าเป็นใครกันแน่เดี๋ยววันนี้ต้องรู้ความจริงอาจจะเป็นเหล่านาคาพญานาค
ไม่รู้มาได้ไง
เข้ามาอยู่ก็ได้นะเพราะที่นี่เคยมีเหล่านาคา
ใช่
แฝงกายเข้ามาใช้ชีวิตที่นี่เหมือนกัน ไป